สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนายนนะ เดี๋ยวมาดูความรักของคุณระหว่าง 1 ถึง 15 มิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ แม่หมอจะดูให้คนโสดก่อนแล้วก็ตามมาที่คนมีคู่นะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยกว้าง การทำนายโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ฟังเป็นสนุกสนุกไปนะคะ ฟัง ไม่ต้องเครียดหรือไม่ต้องไปซีเรียสจริงจังอะไรกับมันมากนะคะ มาดูกันนะ <coughs> ขอพลังงานของคนโสด ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มาดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างเนาะในช่วงนี้นะคะ สามถ้วย ว้าว ค่อนข้างหลั่นลา happy เหรอ <laughs> นะคะ บางคนได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างอะนะ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ บางคนเข้ากลุ่มเพื่อนฝูงบ่อยก็ได้นะคะ บางคนแบบไปงานเลี้ยงงานฉลองนะคะ หรือทำอะไรประสบความสำเร็จการได้ข่าวดีก็ได้ การดีอกดีใจนะคะ เลี้ยงฉลองแบบนี้ได้ด้วยนะคะ สามเหรียญตามมาด้วยสามถ้วยตามมาด้วยสามเหรียญ <laughs> นะ ในเรื่องของการติดต่อเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จหมดเลยนะคะ อยากจะบอกว่าราบรื่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองการตกลงนะคะ การตกลงสัญญาการติดต่อการว่าจ้างแบบนี้นะคะสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ยินดีดีอกดีใจนะคะ ราบรื่น บางคนรอเงินนะคะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะ อาจจะหมายถึงการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ หรือสำหรับบางคนก็รออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ รอความรักก็ได้นะคะ หรือจะเป็น รอเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมากกว่านะ รอดูผล รอดู การตกลงการเจรจาอะไรแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสำเร็จนะ โอเค มาขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหน่อยนะคะ สถานการณ์ความรักคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินพฤษภมังกรกัน นะคะ แม่หมอมองว่า พวกคุณมีเกณฑ์การวนกลับมานะคะ การวนกลับมาของคนรักเก่านะคะ หรือการ บางคนคบ2คน3คนก็ได้นะคะอาจจะคุยหลายคนอยู่ด้วยนะแม่หมอมองว่าคุณมีคนคุยแหละนะคนโสดนะมีคนคุยหรือการวนกลับมาของคนเก่าก็ได้ด้วยคนรักใน อดีต นะคะการวนกลับมาด้วยพรหมลิขิตเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูนะคะมาดูซิ การวนกลับมาครั้งนี้นะคะหรือไม่ถ้าเป็นคนโสดจริงๆไม่ได้มีคนเก่าแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้มันเป็นพรหมลิขิตนะมันมีเกณฑ์การได้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะไพ่แห่งการกลับมามีถึง2ใบ นะเพราะฉะนั้นมาดูนะคะ <coughs> ขอดูพลังงานตัวเขาหน่อยคนคนนี้เป็นใครนะคะ10เหรียญ1คทา เป็นคนที่มันมีการรอคอยกันมันมีความคิดถึงกันนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมากเลยทีเดียวเป็นคนที่เรียนรู้อะไรไวนะคะเป็นคนที่มีความอบอุ่นในเรื่องของครอบครัวนะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะการเงินเขาค่อนข้างที่จะมีฐานะดีฐานะทางบ้านดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีสติปัญญานะคะในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยากจะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ก็ได้ด้วยเป็นคนที่มันมีความรอคอยนะความคิดถึงกันอยู่ นะคะการรอกันการคิดเฝ้าคิดถึงการจินตนาการหรือฝันถึงกันแบบนี้ก็ได้ด้วย นะคะมาดูซิแล้วคุณกับเขาจะได้คบกันไหมคะHigh Priestess King ดาบ สุดท้ายแล้วจะได้คบกันนะคะแต่แม่หมอมองว่ามันก็คงยังเป็นรักที่ไม่เปิดเผยนะคะ สำหรับบางคนคบกันไม่เปิดเผยคบกันด้วยสถานะที่มันไม่ชัดเจนนั่นแหละนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งรอฟันรอเคลียร์อยู่นะ <laughs> เป็นคิงดาบเห็นปะล่ะตั้งดาบรอเลยนะจ๊ะมาครั้งนี้ไม่ชัดเจนฟันนะจ๊ะอะไรประมาณนี้นะคะคือว่าเนี่ยมันมี6ถ้วยด้วยมันมีการกลับมาของคนเก่าๆนะคะหรือเป็นรักต่างวัยก็ได้ถ้าสำหรับคนใหม่ๆเลยนะคะอาจจะเป็นการวนกลับมาของคนรักในอดีตชาติก็ได้แล้วก็เป็นรักต่างวัยแบบนี้ได้ด้วยนะคะหรือจะคนในปัจจุบันชาติได้เหมือนกันนะแต่ก่อนหน้านี้มันมีความเป็นในเรื่องของความรักที่มันไม่เปิดเผยมาก่อนมันเป็นรักที่หลบซ่อนมันเป็นรักที่ไม่มีความชัดเจนนะคะ <coughs> แม่หมอมองว่าเดี๋ยวมันก็จะได้กลับมาคบกันอีกนั่นแหละนะใบสุดท้ายเป็น6ถ้วยนะคะอาจจะได้มีการกลับมาเคลียร์กันกลับมา พูดคุยกันนะคะ แล้วก็เป็น6ถ้วยนะมาง้อกันนั่นแหละนะคะ มาดูซิการกลับมาของเขาครั้งนี้หรือจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะการคบกันของพวกคุณจะไปได้ดีไหมนะคะ จะดีไหมคะ โอ้โห Empress King ไม้เท้า โอ้โหสองถ้วยกรี๊ด <laughs> มันเป็นเนื้อคู่กัน บอกแค่นี้เลย ว่ามันเป็นเนื้อคู่กัน คุณเห็นไหม Empress มาคู่กับ King ปิดท้ายด้วย2ถ้วยนะคะ ชัดๆไป เนาะ ไม่ต้องบอก มันมีความพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กัน ยังไงมันก็ต้องกลับมานะคะ ลงเอยกันอยู่ดีนะ เป็น Empress เป็น King ไม้เท้ากันซะด้วยนะคะ แล้วปิดท้ายด้วย2ถ้วยสวยงามหรูๆ อ่ะ มาดูซิคนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนใหม่นะ เขาเห็นคุณครั้งแรกแล้วเขารู้สึกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ บอกด้วย มาดูซิ6เหรียญ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนใจดี เขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนผู้ให้ก็ได้ เป็นผู้ให้ เป็นคนใจดี เป็นป๋า อะไรอย่างเงี้ยนะ ชอบให้ ใจดี ชอบทำบุญก็ได้ แล้วคุณล่ะ เห็นเขาครั้งแรกแล้วคุณคิดแล้วรู้สึกกับเขายังไงนะคะ เขามองคุณว่าเป็นเด็กๆอ่ะ เป็นเด็กน่ารัก อะไรอย่างเงี้ย น่ารัก น่าทนุถนอม ดูเด็กๆดี อะไรประมาณนี้เนี่ย ในสิ่งที่เขามองคุณนะคะ เขามองคุณว่าเป็นเด็กน่ารักน่ารักคนนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ชอบนะ <coughs> นะคะ โอเค ประมาณนี้แหละนะ สำหรับคนโสดนะคะ ดีใจด้วยนะ ขอไปต่อกันที่คนมีคู่แล้วกันนะ มาดูซิพลังงานของคนมีคู่ เป็นยังไงกันบ้าง มาขอพลังงานของคนมีคู่นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ว้าว 1เหรียญนะคะ ใบแรกนะคะ พลังงานแห่ง โชคลาภ เงินทอง นะคะ การได้เงินก้อน การได้เงินมาแบบไม่คาดฝัน ไม่คิดว่าจะได้ เงินรางวัล เงินสะสม เงินโบนัส หรือเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในสิ่งที่คุณจะได้แบบนี้ มีเกณฑ์ได้โชคลาภนั่นแหละ หรือได้สิ่งของมีค่าก็ได้ อาจจะเป็นสร้อยแก้วแหวน นาฬิกา อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ เป็นของมีค่า เป็นช่วงที่มีโชคนั่นแหละ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน นะ มาดูต่อนะคะ6เหรียญ พอได้เงินมาแล้วทำบุญเลยเนาะ <laughs> เหมือนในใจคิดว่าถ้าได้เงินก้อนนี้มาจะเอาเงินไปทำบุญ จะเอาเงินไปบริจาค จะเอาเงินไปช่วยเหลือ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของทางการเงินก็ได้ด้วย แปลสลับกันได้เหมือนกัน นะคะ 1ดาบนะคะชัยชนะความสำเร็จ <coughs> การประสบความสำเร็จนะคะการฝ่าฟันทุกอุปสรรคทุกๆปัญหานะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ การได้รับชัยชนะนั่นแหละมาดูพลังงานคู่ของคุณนะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคู่คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ8ถ้วย <coughs> 8คทา4ดาบ บางคนเพิ่งออกจากงานก็ได้นะคะ เพิ่งจบจากงานเพิ่งออกจากงานก็ได้มี8ถ้วยขึ้นมานะคะติดกับ8คทาเลยนะคะเพิ่งละทิ้งบางสิ่งบางอย่างบางคนงานเยอะก็ทิ้งมันซะทุกสิ่งทุกอย่าง แบบนี้นะคะสถานการณ์เกิดความนิ่งเงียบเลยนะคะบางคนทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งภาระแล้วก็ ไปปฏิบัติธรรมเหรอไปอยู่เงียบๆอ่ะไปอยู่นิ่งๆอ่ะสถานการณ์เหมือนแบบมันเคยฟูมากเลยนะแล้วก็แฟบลงไปเลยอ่ะประมาณนั้นน่ะ นะคะสิ่งที่แม่หมอเห็น ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนมีเกณฑ์ การเดินจากกันไป แบบนี้นะคะความสัมพันธ์เงียบ ถ้าเดินจากกันไปก็ยัง บางคนกับบางท่านก็มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะแต่เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณตรงๆเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องงานเรื่องสุขภาพได้บางคนป่วยบางคนพักฟื้นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ จำเป็นต้องออกจากงานหยุดพักอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันมาดูซิ นะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะคนมีคู่ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างนะคะ <coughs> โอ้ความรักโอเคนี่ นะคะในเรื่องของความรักนะยังเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันนะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีอยู่นะคะ แต่อาจจะมีในเรื่องของภาระการแบกรับ อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะการแบกรับภาระบางคนสถานการณ์วุ่นวายอยู่กันในเรื่องของการงานก็ได้ นะ <coughs> ยังถือว่าดีนะไม่มีไพ่เสียเลยนะคะมีแต่ไพ่ความรักความอบอุ่น เห็นคุณค่าซึ่งกันและกันบางคนอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรการเป็นแม่ได้นะคะ การมีบุตรนั่นแหละ นะมาดูขอสรุป3ใบนะคะไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักของพวกคุณ ระหว่าง 1-15 มิถุนายนนะคะมาดู คิงดาบ 10 ดาบ โอ้โห ระวังทะเลาะกัน นะ <coughs> ระวังทะเลาะกัน มีเกณฑ์มีปัญหานะคะ ทำลับหลังแทงข้างหลัง แต่สุดท้ายก็ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ มีปากมีเสียง มีการทะเลาะกัน มีในเรื่องของอีโก้เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อน ความรุ่มร้อน ถึงว่าไพ่ตัวคู่ของคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของ การเลิกกันจากไป การจบแบบนี้ทำให้ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งเงียบ ถ้าเกิดว่าพวกคุณมีเกณฑ์ห่างกันไปเลิกกันไปมันมีในเรื่องของสถานการณ์ความรอนะ การรอคอย การกลับมาเกี่ยวกับในเรื่องของความรักกลับมาจริงจังกลับมาเต็ม10กันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ นะคะ สุดท้ายยังไงก็กลับมานะคะ มีเกณฑ์กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ต่อให้ทำกันเจ็บขนาดไหนก็ จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ